สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ Mango Garden ช่วง 2 ทุ่มนะครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 29 ธันวาคมครับ อยู่กับพวกเรา 2 คนนะครับนัทสัตคุณตันทวีวิวัฒน์ครับ
ฮะ แล้วก็คมนพรัตน์นะครับเบรกที่ 2 ของ Mango Garden ยังอยู่กับคมนพรัตน์แล้วก็นัทสัตคุณนะครับ
ครับ
วันนี้มีเรื่องราวดีๆจากเชียงใหม่ตอนที่ 2 ครับ
มาฝากกันนะครับที่หลังจากที่เมื่อวานนี้ไปชมบรรยากาศของมหกรรมพืชสวนโลกในปีนี้มาแล้วนะครับที่ผู้สื่อข่าวของเราตาลี่นั่นเอง
ครับ ครับ
พาไปชมบรรยากาศมาในช่วงของกลางวันครับ
ฮะ
ตอนนี้ครับเป็นช่วงของกลางคืนกันบ้างครับ ว่าในงานนี้จะสวยงามขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
ก่อนที่จะได้ไปชมความสวยงามยามค่ำคืนภายในงานมหกรรมพืชสวนโลก ยังมีกิจกรรมที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่ง ที่คุณผู้ชมทุกเพศทุกวัยไม่ควรพลาดเลยก็คือ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติตามรอยพ่อ เกษตรคือวิถีเพื่อชีวิตที่ยั่งยืนนำเสนอเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ที่แสดงถึงพระอัจฉริยภาพในการนำการเกษตรมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของปวงชนชาวไทย อันเป็นที่มาของโครงการพระราชดำริต่างๆ พร้อมการจัดแสดงภาพนิ่ง และภาพเคลื่อนไหว พระราชกรณียกิจด้านการเกษตร ผ่านสื่อมัลติมีเดียค่ะ และยังได้ตื่นตาตื่นใจกับโรงภาพยนตร์ขนาดยักษ์และเทคนิคพิเศษครั้งแรกของเมืองไทยแบบ 360 องศา ผ่านการแสดงสื่อผสมสุดอลังการ ที่คุณผู้ชมจะถูกดึงเข้าไปสู่ช่วงเวลาแห่งการพัฒนาของประเทศ โดยมีเกษตรเป็นแนวทางในการพัฒนาค่ะ นอกจากนั้นยังมีโซนที่จัดไว้ให้ประชาชนผู้เข้าชมงาน ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยการลงนามถวายพระพรออนไลน์อีกด้วยค่ะ นั่งรถรางชมสวนสวยและดอกไม้งามทั้งของไทยและนานาชาติ รวมถึงความวิจิตรงดงามของสถาปัตยกรรมล้านนาดั้งเดิมอย่างหอคำหลวงกันไปเต็มอิ่มแล้ว เราก็เปลี่ยนบรรยากาศมาชมทัศนียภาพโดยรอบ 360 องศาของงานมหกรรมพืชสวนโลกในมุมสูงกันบ้างนะคะ กับกระเช้าราชพฤกษ์ลอยฟ้าใจแอนฟอราวิวครั้งแรกของกระเช้าลอยฟ้าที่สูงกว่า 40 เมตร ถือเป็นการชมสวนในมุมสูง ซึ่งจะได้เห็นพรมดอกไม้ต้นไม้เต็มพื้นที่ทั้ง 470 ไร่ ในบรรยากาศกลางวันที่เต็มไปด้วยสีสันของดอกไม้ โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืน คุณผู้ชมก็จะได้สัมผัสกับสวนในยามค่ำคืน ที่ประดับตกแต่งด้วยไฟนานาชนิด เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความน่าประทับใจที่ไม่สามารถหาที่ไหนได้เลยล่ะค่ะ เที่ยวเพลินชมเพลินเพลอแป๊บเดียว พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าซะแล้วค่ะ แต่ความตื่นตาตื่นใจกับกิจกรรมพิเศษภายในงานยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีความสวยงามยามค่ำคืน ให้คุณผู้ชมได้ตื่นตาตื่นใจกันอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงแสงสี ขบวนรถพาเหรด กิจกรรมดนตรีในสวน หรือแม้กระทั่งการแสดงชุดพิเศษ ม่านน้ำราชพฤกษ์ณบึงราชพฤกษ์ มหัศจรรย์พลังสีเขียว สุดยอดแห่งเทคโนโลยีการจัดแสดงครั้งแรก ในงานมหกรรมพืชสวนโลก กับการแสดงม่านน้ำพุเริงระบำ ตลอดทุกค่ำคืน การแสดงจินตนฤมิต ชุดน้ำดินฟ้า พระบารมี การแสดงพิเศษสรรเสริญพระบารมีสามพระองค์อย่างยิ่งใหญ่ ด้วยชุดการแสดงประกอบแสงสีผสมผสาน ระหว่างศิลปวัฒนธรรมไทยและนานาชาติค่ะ
และนี่ก็คือกิจกรรมต่างๆ ที่น่าสนใจมากมายภายในงานพืชสวนโลก 2554 ที่ MangoTV นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ส่วนคุณผู้ชมที่ยังไม่มีโปรแกรมไปเที่ยวไหนในวันหยุดยาว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะคะ MangoTV ก็ขอแนะนำจังหวัดเชียงใหม่และงานพืชสวนโลกนี้ค่ะ ซึ่งงานจะจัดไปตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ 14 มีนาคม 2555 ค่ะ คุณผู้ชมก็ไม่ควรพลาดนะคะ รัฐวิทย์ประกอบผลถ่ายภาพวราศีอัจฉริยะเดชา MangoTV รายงานค่ะ
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่
แหมคุณตาลี่คุณวราศีผู้สื่อข่าวของเรานะครับหน้าตาชื่นบานแต่ว่ากลับมาจากงานนี้นี่ป่วยเลยเพราะว่าบอกว่าอากาศหนาวมากขึ้นไปบนดอย
อากาศเปลี่ยนแปลง ใช่
-2เลยนะตอนนั้นน่ะไปเมื่อสัก
ใช่ อืม
อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ
ครับไปเก็บอืม
ก็กลับมาก็ได้ภาพสกู๊ปสวยๆมาฝากคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ คือนอกจากจะดูพืชสวนตอนกลางวันนะตอนกลางคืนยังได้ดูแสงไฟต่างๆด้วยแล้วพี่คมว่าป่ะคือเดี๋ยวนี้นิทรรศการต่างๆในบ้านเราที่คนไทยจัดเองอ่ะ
อืม ใช่ ครับ ฮะ
เริ่มแบบคือมีทั้งเทคนิคต่างๆมากมาย
โอ้ใช่ใช่ครับ
เยอะแยะแล้วก็เก่งมากๆเลยทีเดียว
ใช่ครับมีการ create มีการสร้างสรรค์ที่สูงมากอย่างที่กรุงเทพเองก็มีอย่างที่
ใช่ครับอืม
TCDC
อืมครับ
บนห้าง Emporium นะครับหรือว่าอย่างที่มิวเซียมสยาม
อืมใช่
ก็จะมีนิทรรศการที่หมุนวนหมุนเวียนจัดแสดงตลอดทั้งปี ซึ่งแต่ละที่ก็เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สนุกสนานแล้วก็มีที่สวยๆงามๆให้ถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายเลยด้วยครับ
อืม ใช่ครับวันนี้หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วนะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับเราสองคนนะครับแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ศิลปินจาก Spicy Disc นะฮะ